สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาฝึกอ่านคำที่ประสมสระเอ เรื่องที่ 2 กันนะคะ เมื่อเห็นคำที่ประสมสระเอ เราจะนึกถึงคำว่า เกเร กอเอเก รอเอเร เกเร มาฝึกสะกดคำนะคะ กอเอเก ลอเอเล รอเอเร ดอเอเด ซอเอเซ ทอเอเท ปอเอเป ไม้โท เป้ ขอเอเข ไม้โท เข้ ปอเอเป ไม้จัตวา เป๋ ขาเก ขออาขา กอเอเก ขาเก เกเร กอเอเก รอเอเร เกเร เทยา ทอเอเท ยออายา เทยา ทะเล ทออะทะ ลอเอเล ทะเล เดชา ดอเอเด ชออาชา เดชา โซเซ ซอโอโซ ซอเอเซ โซเซ ปูเป้ ปออูปู ปอเอเป ไม้โท เป้ ปูเป้ ขาเป๋ ขออาขา ปอเอเป ไม้จัตวา เป๋ ขาเป๋ จระเข้ จอ รออะระ ขอเอเข ไม้โท เข้ จระเข้ 1 ปูเป้ ขาเก อยู่ ทะเล 2 เดชา ขาเป๋ โซเซ มา ทะเล 3 เดชา ขาเป๋ เกเร ตี ปูเป้ ขาเก สองที 4 จระเข้ มา หา ปูเป้ ขาเก 5 จระเข้ เท ยา ทา ขา ปูเป้ หมั่นฝึกอ่านนะคะ สวัสดีค่ะ